สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องศรายุธ คลิ้งคล้าย ล้างรถแบบใหม่ เนี่ยมาล้างมาล้างรอบหนึ่งแล้ว ล้างแบบ ไม่ใส่จอบหมุนนะครับ แล้วก็คราวนี้มาล้างแบบ ใส่จอบหมุน คือไป ไถให้ ป้าก่อนนะครับ ด้านตรงข้ามไป นี่ พอล้าง นี่ครับทางลง ก็พากันฟ้ามาด้วยนะ แต่ว่ากันฟ้าทำงานไม่ได้ เราก็ต้องสลับชอบมุน สลับไปสลับมา เพราะมันไม่มีเพลาหน้า ทำยาก หัวร้อนจัดเลยวันนี้ ไม่ว่างานไหนเราต้องเปลี่ยนทุกทีเลย โคตรเบื่อเลยพวก ต้องสลับกันทุกที นี่ครับมาดูวิธีล้างรถ นะล้างรถ นี่ครับล้างรถ เดี๋ยวพาไปดู เอ่อ กันฟ้านะ พาไปดูกันฟ้า เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวพาไปดูกันฟ้า ขับผ่านมา เนี่ย ดูครุฑ ปวดท้องด้วยนะผมปวดท้อง เนี่ยต้องถอดผ่าน ไปไว้แบบนี้นะ ทุกงานเลย เนี่ยกันฟ้า เนี่ยเราเข้าไปด้านในนี้นะ ไปปั่นนี่ก็ งาน ที่จะ อีก สี่ห้าวันก็มาไถมาปั่นอีกนะครับ ก็เจ้าตรงข้ามกันนะครับ อีกสองสามวันก็มาแปลอีก นะครับวันนี้ก็ สามเจ้านะครับผม สัตว์ยาวเลยปวดท้องเลยผมเนี่ย เนี่ยก็น่าจะสามเจ้าแกนี่พอนะวันนี้ สามเจ้า ยาวๆเลยครับ ปวดท้องด้วย อ้ายกลับได้กลับบ้านเมื่อไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนผ่านด้วยเปลี่ยนผ่านกันสลับกัน ก็พารถไปจอดบ้านปูอีกนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ให้มาดูกันส้มล้างรถเฉยๆล้างรถแบบใหม่ไม่รู้ขึ้นได้ไหมครับเดี๋ยว ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวค่อยถ่ายคลิป โอเคครับ